ขอบคุณท่านประธานครับเฉลิมชัย เครืองามสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับแทบจะกล่าวได้ว่ากฎหมายฉบับนี้ แม้จะสั้นกระชับนิดเดียวไม่กี่มาตรา แต่ว่าวิธีคิดหรือแนวคิดผมว่ามีความแตกต่างกันได้มากในทัศนะของการเมืองแบบประชาธิปไตย การเมืองแบบการส่งเสริมหรือพัฒนาประชาธิปไตยนั้นบอกว่า ให้ท้องถิ่นเนี่ย เป็นพื้นฐานหรือเป็นรากฐานในการปกครองแบบประชาธิปไตย ที่จะสนับสนุน ให้มีการเลือกตั้ง แต่การเลือกตั้งนั้นบริบทของการเลือกตั้งนั้นเป็นบริบทที่มีความละเอียดอ่อนแล้วก็มีความ ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรต่างๆมากมาย หนึ่งในความได้เปรียบเสียเปรียบนั้น กำลังจะปรากฏอยู่ในกฎหมายร่างกฎหมายฉบับนี้ครับ ซึ่งเป็นร่างกฎหมายที่ผม โดยส่วนตัวของผมแล้วผมไม่เห็นด้วยในหลักการ ที่กรรมาธิการ3คณะของวุฒิสภาได้นำเสนอสิ่งที่ท่านไปพิจารณามานั้นก็มีความแตกต่างกันในรายละเอียดบางประการ โดยส่วนตัว รายละเอียดที่ปรากฏอยู่ในมาตรา 34 ที่มีการแก้ไขนั้น ขอบคุณในชั้นของสภาผู้แทนราษฎรกรรมาธิการที่เขามีการตัดวุฒิสภาออกไปก็ผมก็ไม่ต้องพูดลงในรายละเอียดนั้น แต่สิ่งที่เห็นว่ามีปัญหาแน่นอน ในมาตรา 34 ที่มีการแก้ไขแล้วก็เพิ่มเข้าไป แล้วก็ได้เพิ่มเข้าไปในเหตุผลของกฎหมายฉบับนี้ด้วย คือคำว่าเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ ผมไม่เข้าใจเจตนาของ ผู้ที่ร่างและผู้ที่ผ่านกฎหมายฉบับนี้มา วิธีคิดของท่านจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่และก็ได้มีผู้อภิปรายไปแล้วว่า โดยนัยยะมันอาจจะขัดต่อกฎหมายอื่นได้อีกหลายฉบับ โดยนัยยะอาจจะต้องไปพิจารณาในชั้นของรัฐธรรมนูญว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญบางมาตราหรือไม่ผมไม่มีเวลาที่จะลงในรายละเอียด อย่างไรก็แต่ท่านประธานครับ คำว่าเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐเนี่ย เป็นข้อถกเถียงเป็นข้อโต้แย้งกันมา โดยตลอดว่าหมายความว่าอย่างไร อย่าว่าแต่คำว่าเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐเลยครับแม้แต่คำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเองเนี่ย ไปพิจารณาดูกฎหมายหลายฉบับก็เขียนไม่ตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พระราชบัญญัติการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือพระราชบัญญัติปปช. ซึ่งมีเขียนคำจำกัดความคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ และพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง สามกฎหมายที่ผมว่ามานี้เขียนคำจำกัดความคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ตรงกัน ไม่ต้องลงในรายละเอียดครับว่าไม่ตรงกันอย่างไร ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐยังเขียนไม่ตรงกันแล้วเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐเนี่ย จะยิ่งไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติจริงเวลาใช้กฎหมายฉบับนี้จริงมีความย้อนแย้งและมีความขัดแย้งกันแน่นอน ผมใช้เวลาเร็วๆพิจารณามีคำพิพากษาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่เป็นคำวินิจฉัยตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2543 นั่นคือรัฐธรรมนูญปี 40 แต่เรามีรัฐธรรมนูญปี 50 เรามีรัฐธรรมนูญปี 60 แล้ว คำพิพากษาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ 14 กุมภาพันธ์ 2543 ไป เทียบเคียงคำว่าเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐเอาไว้ผมไม่มีเวลาลงในรายละเอียด อ่านดูแล้วเนี่ย บอกเลยครับว่ามีปัญหาแน่นอนในการใช้กฎหมายฉบับนี้ อย่างไรก็แล้วแต่ท่านประธานครับ ไม่มีหลักตรรกะทางรัฐศาสตร์ที่เราจะไปบอกว่าให้เจ้าหน้าที่ ของบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐแต่เป็นเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองครับ ซึ่งได้เงินเดือนประจำเจ้าหน้าที่ของรัฐนี้ต้องได้เงินเดือนแน่นอน จากภาษีประชาชนแล้วไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ในการเลือก ตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ไม่ว่าโดยตรงหรือว่าโดยอ้อม ยิ่งไปช่วยในการหาเสียงไปรณรงค์ในการเลือกตั้ง จะไปกันใหญ่ ความเป็นกลางเป็นสิ่งที่พึงประสงค์ในการเลือกตั้งทุกระดับ ผู้บริหารขออภัยครับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐเนี่ย จะต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นั่นคือการเลือกตั้งระดับชาติ แล้วเหตุไฉนจะให้ท่านไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่น ท่านต้องวางตัวเป็นกลาง ลองคิดดูครับครูโรงพยาบาล ครูโรงเรียนรัฐบาลผู้อำนวยการเลือกตั้งผู้สมัครเลือกตั้งท่านหนึ่ง ครูผู้น้อยไปเลือกตั้งอีกพรรคหนึ่งอีกคนหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลไปช่วยหาเสียง ให้กับผู้สมัครเลือกตั้ง หมอในโรงพยาบาลไปช่วยแปะป้ายหาเสียงขึ้นรถหาเสียงให้กับผู้สมัครเลือกตั้ง มันจะไปกันใหญ่ นี่ไม่ต้องพูดถึงพรบคณะสงฆ์ ยังต้องมาตีความอีกครับว่าเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ แต่เจ้าอาวาสเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาแต่ยังไม่เคยมีคำวินิจฉัยว่าเจ้าอาวาสเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ แล้วถ้าเกิดมีคนเป็นอุตริให้เจ้าอาวาสไปช่วยหาเสียงให้กับ ผู้สมัครเลือกตั้ง แล้วมันจะเป็นยังไงบ้านเมือง เพราะฉะนั้นผมจึงไม่เห็นด้วยโดยหลักการในกฎหมายฉบับนี้อย่างแน่นอน ไม่ต้องคิดถึงเรื่องว่าตัดคำว่าเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ เอาเรื่องของการให้ผู้สมัครเลือกตั้งในระดับอื่น เป็นสิ่งที่เราพิจารณาเหตุผลกันได้ ก็ใช้เสียงข้างมากเป็นหลักผมก็ยอมรับถ้ามติจะออกมาอย่างไรกรรมาธิการจะผ่านมาอย่างไรแต่ขอนะครับไปตัดคำว่าเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐออกให้ผมด้วยขอบคุณท่านประธานครับ